สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปพิชญาหนักสอนเลขที่ สองมเสียบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญพัชชูแก้ว เลขที่ ยี่สิบสี่ ชั้นม สี่ทับสองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววานิสาช่วย เลขที่ ยี่สิบหก ชั้นม สี่ทับสองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านไม้เสียบนะคะ ตำบลเกาะขันนั่นเองค่ะ โอเค
จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลายแห่ง อยู่ในแต่ละอำเภอ อยู่ในแต่ละตำบล ในส่วนของวันนี้ขอนำเสนออำเภอชะอวด ตำบลเกาะขัน ณ บ้านไม้เสียบ และทุกคนคิดว่าเหตุไฉนบ้านนี้จึงได้ชื่อว่าบ้านไม้เสียบ ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานกันมานานมีเรื่องราวดังนี้ อดีตกาลที่ผ่านมา ห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว สมัยนั้นเมืองนครศรีธรรมราชมีพระเจ้าแผ่นดินปกครองมาหลายพระองค์ มาถึงสมัยพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง มีพระนามอย่างไรไม่ปรากฏ พระองค์มีสนมเอกคนหนึ่งซึ่งมีรูปโฉมงามมาก ชื่อนางเลือดขาว นางเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าแผ่นดินมาก และในครั้นนั้นยังมีทหารมหาดเล็กคนหนึ่ง เป็นหนุ่มรูปหล่อชื่อหลวงราม เป็นคนที่ทรงโปรดปรานเช่นกัน หลวงรามเป็นที่ไว้วางพระราชาฤทัย สามารถเข้าออกในพระราชฐานได้ทุกโอกาส ด้วยเหตุนี้ทั้งหลวงรามและนางเลือดขาวได้พบปะพูดคุยกันทุกวัน มีความสนิทสนมกลมเกลียวจนเป็นเหตุให้ทั้งสองเกิดความรัก จนถึงขั้นเป็นชู้กันอย่างลับๆ จนกระทั่งนางเลือดขาวตั้งครรภ์อ่อนๆ ทั้งสองมีความทุกข์มาก เพราะเรื่องนี้หากทรงทราบถึงพระเจ้าแผ่นดิน ทั้งสองจะถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน อย่างกระนั้นเลยต้องหนีออกจากเมืองตกคืนวันหนึ่ง ทั้งสองก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ผ่านเขาลำเนาไพร ได้รับความลำบาก ค่ำไหนนอนนั่น เดินทางมาเป็นเวลาหลายวัน จนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พบชายเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนา หลวงรามเดินเข้าไปหา พร้อมปักหอกที่ลงเดิน แล้วขึ้นไปนั่งบนปลายด้ามหอก ถามทางไปข้างหน้า ฝ่ายชายเลี้ยงควายเห็นเช่นนั้นก็ปักไม้เรียวเฆี่ยนควาย แล้วขึ้นไปนั่งบนปลายไม้เรียวบอกทางที่จะให้ทราบ คุยกันสนทนาเรื่องราวต่างๆ ทั้งสองเห็นความเก่งกาจ มีอิทธิฤทธิ์พอๆกัน จึงตกลงเป็นเกลอกัน ชายเลี้ยงควายคนนี้ชื่อว่าหลวงเดช หลวงรามพักค้างคืนอยู่กับหลวงเดชเป็นเวลาหลายวัน
ฝ่ายทางการเมืองนครศรีธรรมราช เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงทราบว่านางเลือดขาวหนีไปกับหลวงราม ก็ทรงพิโรธมาก รับสั่งให้ทหารยกกำลังออกติดตาม เมื่อพบให้ประหารชีวิตเสีย พวกทหารเมื่อได้รับคำสั่งก็ออกติดตามทันที ฝ่ายหลวงรามและนางเลือดขาวเมื่อทราบข่าวว่าทหารออกติดตาม เห็นว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปคงไม่รอดแน่ จึงลาหลวงเดชเดินทางหนีต่อไป หมู่บ้านที่หลวงรามกับหลวงเดชร่ำลากันต่อมาเรียกว่า บ้านลาไม จากการลามิตรลาไมนั่นเอง เดินทางมาจนถึงกระทั่งถึงชายภูเขาแห่งหนึ่ง นางเลือดขาวเจ็บท้องจะคลอดลูก หลวงรามก็ให้นางนอนพักบนก้อนหินกลางลำคลอง นางเลยคลอดลูกณที่นั่น แต่เป็นดาวเคราะห์ของนางและลูกทั้งสองแม่ลูกตายตรงนั้น สถานที่นางเลือดขาวคลอดลูกต่อมาเรียกว่าวังพลายลูกอ่อนอยู่ใกล้ๆกับบ้านวังหอนในปัจจุบัน นับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง สมัยก่อนใครเดินผ่านที่ตรงนี้จะต้องฉีกผ้าไว้นิดนึง ให้สำหรับทำผ้าอ้อม หากใครละเลยไม่ทำเช่นนั้น อาจจะมีอุปสรรคในการเดินทาง หลงทาง หรือเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง จัดการศพเมียและลูกแล้ว หลวงรามก็เดินทางหนีต่อไป มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เข้าเขตเมืองพัทลุง ถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หลวงรามอ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อยมาก ไม่มีเรี่ยวแรงจะเดิน ต้องเดินบ้างคลานไปบ้าง หมู่บ้านแห่งนี้เรียกว่าบ้านเดินคลาน หรือบ้านโดนคลาน ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอปากพยอม จังหวัดพัทลุง
ทางฝ่ายทหารได้ติดตามหลวงรามมาอย่างกระชั้นชิด ตามทันหลวงรามที่ป่าละเมาะกลางทุ่งแห่งหนึ่ง สามารถจับตัวหลวงรามได้ มัดมือมัดเท้าใช้ไม้คานหามเหมือนอย่างหามหมู ที่จับหลวงรามได้เรียกว่าเกาะหมู หามมาถึงริมคลองทางทิศเหนือของบ้านเกาะร้าว ตกลงกันว่าจะประหารชีวิตหลวงรามตรงนี้ มัดหลวงรามกับหลักประหาร เพชฌฆาตใช้ดาบฟันก็ฟันไม่เข้า ใช้หอกแทงก็แทงไม่เข้า ขับช้างให้แทงช้างก็ไม่กล้าเข้าใกล้ ใช้วิธีการต่างๆ ก็ไม่สามารถฆ่าหลวงรามได้ จึงตกลงใช้ไม้ไผ่ปลายแหลมเสียบทางทวารหนัก หลวงรามก็ถึงแก่ความตาย สถานที่ประหารหลวงรามเรียกว่าเกาะเทวดา อยู่ริมลำคลอง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก มีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่น แม้ในปัจจุบันก็ไม่มีใครกล้าแผ้วถาง เมื่อก่อนจะมีงูจงอางตัวใหญ่อาศัยอยู่ มีคนเห็นงูตัวนี้บ่อย เชื่อว่าเป็นทวดเฝ้าเกาะนี้ หมู่บ้านนี้ประหารชีวิตหลวงราม จึงได้เรียกว่าบ้านไม้เสียบมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับเลือดของหลวงราม ทหารได้เอาอ่างมารองรับ แล้วเอาอ่างใบนั้นลอยไปตามลำคลอง และไปจมลงที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้จึงได้ชื่อว่าบ้านวังอ่าง หรือตำบลวังอ่างในปัจจุบัน ด้วยเหตุที่หลวงเดชเป็นเกลอกับหลวงราม ผู้คนในปัจจุบันมักจะเรียกชื่อทั้งสองคนควบคู่กันไป คือ เรียกว่า ตาหลวงเดช ตาหลวงราม คนทั้งสองศักดิ์สิทธิ์มาก มีการสร้างศาลเคารพบูชา บนบานศาลกล่าว หลวงราม คนยกย่องให้เป็นเทวดา เรียกว่าเทวดาไม้เสียบ ฝ่ายตาหลวงเดช มีผู้คนเล่าว่าตอนชราอยู่ๆก็กลับกลายร่างเป็นเสือเดินหายเข้าไปในป่า ที่วัดไม้เสียบ ในปัจจุบันมีรูปปั้นตาหลวงเดชตาหลวงราม ไว้ทั้งสองคน ให้ผู้คนได้เคารพบูชา ค่ะ ก็สรุปได้ว่าบ้านไม้เสียบนะคะ เกิดจากทางฝ่ายทหารนะคะ ได้ประหารหลวงราม โดยใช้เพชฌฆาตนะคะ ใช้ดาบฟันก็ฟันไม่เข้า ใช้หอกแทงแล้วก็แทงไม่เข้า ขับช้างให้แทง ช้างก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แล้วใช้วิธีการต่างๆนะคะ ก็ไม่สามารถฆ่าหลวงรามได้ จึงตกลงใช้ไม้ไผ่ปลายแหลมนะคะ เสียบทางทวารหนักของหลวงราม หลวงรามก็ถึงแก่ความตายค่ะ นี่แหละค่ะคือที่มาที่ไปของหมู่บ้านไม้เสียบค่ะ
ประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสถานที่ที่สำคัญในประวัติศาสตร์ หรือตำนานเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมายาวนาน ก็มีความสำคัญต่อปัจจุบันทั้งสิ้น เพราะหากไม่มีเรื่องราวอดีต ก็ไม่มีปัจจุบันอย่างทุกวันนี้เช่นกัน
หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ